เชือกนะครับ เชือกวินตัวนี้เราก็ซื้อมา ก็มาใส่ ใกล้ๆใกล้ๆนี่ ตัวนี้จะเป็นน็อตนี่ครับน็อตตัวนี้เห็นน็อตไหม เห็นน็อตยัง
อือฮึเห็น
น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตที่ คล้องเข้ากับปลายเชือกนะครับ เราจะมาบอกวิธีการ เก็บนะครับ เชือกอ่ะมันจะไม่ใช่เรียงแบบ ไม่ใช่เรียงแบบธรรมดานะมันจะต้องเรียงแบบพิเศษ มันต้องเพิ่มลูกชิ้นด้วยเพิ่มเส้นด้วยมองไม่เห็นไฟไฟไฟไม่เห็น โอเคเห็นแล้ว วันนี้ก็เป็นวันฝนตกนะครับ พอดีเขาบอกว่าเขาจะพาไปเที่ยวขึ้นเขากันก็เลย ทำวินติดซะหน่อยทางไม่มีอะไรบอกทางไม่มีอะไรเลยทางง่ายๆธรรมดาธรรมดา แต่เราก็เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับ วินตัวนี้เป็นวินเซียงกงนะครับ เราใช้มา น่าจะสองทริปแล้วมั้ง ก็รอ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับจะเป็นสปอนเซอร์ให้เรา เราก็พร้อมจะเอาไปลองให้บอกเลยว่า คันนี้ต้องใช้วินหนักอยู่แล้วเพราะว่ายางมันเล็ก อืม พอยางมันเล็กมันก็ต้อง ก็ต้องใช้งานหนักหน่อย ตัวนี้สวิตช์เรายังไม่ได้เดินไงเดี๋ยวเราจะรอเดินสวิตช์เสร็จพรุ่งนี้เราไปซื้อสวิตช์ เดี๋ยวจะสอนวิธี ไม่ใช่สอนหรอกเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเดินสวิตช์ต้องเดินยังไงอีกที เนี่ยเวลาเรากอสลิงเนี่ย เราต้องพันมันแบบนี้นะพันให้สุดเลย แล้วก็กลับ
เฮ้ย
เพื่อให้มันทับกันนะ ทับกันแล้วเนี่ยมันจะเกิดความแน่นแล้วเราค่อยมาเรียง เดี๋ยวเราเริ่มเรียงแล้ว เดี๋ยวเริ่มเรียง บรรทับก่อนก่อนนะ เพราะเชือกมันจะ มันจะฝืด ถ้าคนไม่ชำนาญก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ ใช้รีโมท แล้วก็ใช้สวิตช์ให้มันดี แต่อันเนี้ย ถ้าผมเดินสวิตช์เสร็จปั๊บผมต้องไปกดในรถใช่ไหม ผมก็เลยไม่ถนัดผมก็เลย ยังไม่ได้เดินสวิตช์แต่เตรียมสวิตช์ไปหมดแล้วล่ะเดี๋ยวไปซื้อสวิตช์มาใส่กำปลั๊กทำอะไรมา แล้วก็จอเข้า วินตัวเนี้ยมันได้อึดแต่มันช้า แล้วก็ทนมาก พูดง่ายๆว่าออกจากป่าได้แต่ถ้าเกิดใครมีของที่แน่คิดว่าเจ๋งอ่ะเอามาให้เราลองได้ เอามาให้เรา test ให้ได้เราจะประจานของคุณอย่างเต็มที่เลยว่าดีแค่ไหน หรือว่าแย่แค่ไหนเราจะบอกเลยว่ากินไฟไหมอะไรไหม อันนี้ถือว่าไม่กินไฟนะผมใช้แบตเตอรี่สองลูกก็จริงแต่ว่าเป็นสองลูกแบบห้าสิบห้าสิบแอมป์ อ่าสองลูกเล็กๆนะซ้ายลูกหนึ่งขวาลูกหนึ่งอ่าช้าๆให้เราดูใกล้หน่อย แบตเตอรี่สองลูกนะครับ ไดก็ยังเป็นไดกากๆอยู่ไดเจ็ดสิบห้าแอมป์ ไดยังไม่ยังไม่ขึ้นไดใหญ่เพราะไดใหญ่ผมเตรียมมาแล้วยังไม่ได้ขึ้นพอดีคันนี้เครื่องมันก็เพิ่งแบบเพิ่งซ่อมเครื่องเสร็จ ถ้าเวลาเหลือ ผมก็อาจจะได้ได้ขึ้นไดใหม่ เพราะว่า ผมต้องทำงานหลักเยอะไงส่งอะไหล่ด้วยแล้วก็ ทำรถด้วย ทำรถให้ลูกค้าด้วย แล้วก็ขายอะไหล่ด้วยอันนี้รถตัวเองทำเล่นก็ต้องใช้เวลาหน่อยก็คือจะเวลาเลิกงานผมก็จะมาทำประมาณครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง ทำมากกว่านั้นก็ไม่ได้แก่แล้วไงอายุมากแล้วก็ ทำไม่ไหว เดี๋ยวเรา พอวินเสร็จเราก็ไปนั่งดูฟิตเนสนอนพักผ่อน
ฟิตเนสเหรอลุง ฟิตเนสมันที่ออกกำลังกายป่ะ
ใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์อยากจะเอาไปให้ลองให้รู้ว่า winch ของคุณแรงจริงใช้ได้จริงติดต่อเข้ามาเลยนะครับเบอร์โทรใต้นี้นะครับศูนย์ แปด ห้า เก้า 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 หนึ่ง สอง หก หนึ่ง โทรเข้ามาเลยครับเราจะรีวิวให้ เราจะ test ให้แบบเต็มระบบเลย ลงทุกบ่อใช้เวลาขึ้นกี่วินาทีกี่นาทีกินไฟไหม อันนี้มันเป็น winch ญี่ปุ่น winch เชียงกง winch มือสอง แต่ถ้าของเก่ามันก็เป็นคนต่างประเทศแล้วเราก็ไม่รู้ไม่ได้คุยกับมันว่ามันใช้มาเยอะหรือเปล่าแต่สภาพมันก็ เน่าๆแบบนี้แหละผมก็เอามาล้างทำความสะอาดอัดจระบี แล้วก็ เอามาใส่
ถ้าส่งมาเน้นเป็นเชือกไม่ดีเหรอคะ
ได้หมดคุณให้เราลองแค่ไหนเราก็ลองแค่นั้นแหละถ้าคุณให้ของห่วยมาแล้วก็ลองให้ห่วยก็ประจานแต่ห่วยไปถ้าคุณให้ของดีมาแล้วก็ เอาให้คุณ ได้ดังขึ้นมาได้เห็นว่าเออ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะคิดว่าเขาแน่กันแล้วไงวินเขายี่ห้อดีเขาไม่เอามาให้กับ เพจกากๆช่องกากๆเราหรอก แต่เราบอกเลยว่าเราลุยจริงเล่นจริง แต่เราลุยให้ได้เอาไปลองให้ได้ หน้าฝนนะยอดขายคุณดีแน่นอนถ้าเกิดให้ผมไปลองให้อะผมก็จะจะไปประจานให้ว่าเออมันดียังไง ใช่หมดยังวะเนี่ยเยอะเลยนะเชือกยางวะ เหรอ
ถูก อีกไกลเลย
และเชือกนี่นะไม่มียี่ห้อไม่มีอะไรเลยนะผมบอกให้เลยว่าผมซื้อมาถูกๆเลยนะ แล้วแม่งก็โคตรทนเลยนะ ตอนนั้นไปป่าโอ้โหลากแบบนี่ไม่ล้างด้วย รวยไงไม่ล้างไงปล่อยแม่งเก่าไปเลยไง บางคนบอกเชือกต้องถนอมต้องอะไรผมซื้อมาใช้ผมก็ถนอมเป็นบางอารมณ์อะแต่ผมก็ใช้ไปเลย อันนี้ผมก็อันเส้นใหม่สั่งสำรองมาแล้ว ใครอยากให้ลองว่าวินตัวเองดีเชือกตัวเองดีจัดมาให้ได้เลยผม ลองให้ได้ มันช้าไงมันเป็นวินแบบ วินชาวบ้าน
โอ้โหจันโอมันนอนนอนอยู่ด้วยจ้ะ ที่เราเจอกัน
ดูมัน
มันกัดเนี่ยไอ้ชานนท์เนี่ย อุ้ยอุ้ย โอ๊ยเจ็บ ไปดูเชือกนี้
สามสิบเมตรอะตัวเนี้ย สามสิบเมตรรู้สึกจะสิบเอ็ดมิลมั้ง
ปล่อยปล่อย
จะจับทำไม แล้วก็นี่นะครับจุดจุดพีคเลยจะบอกให้วินเนี่ย ข้อสำคัญเนี่ยคือหมาอย่าเลีย นี่คุณดึงออกมาเห็นไหมวินผมทำมาผม service เองนะผมล้างเองนะผมใส่บูทเองอะไรเองนะผมไม่ได้ตอนนั้น ลูกไม่อยู่ไงผมก็เลยไม่มีคนจับ ข้างในเนี้ยเวลามันใส่บูทอ่ะมันจะมีบูทให้ลื่นใช่ไหม
อืม
บูทจะเป็นบูทพลาสติก ผมก็จะกึงซุปเปอร์ลีนใส่แล้วก็มันจะมีร่องของมันอยู่มีบ่าของมันอยู่ใส่ให้ถูกบ่ามันนะครับ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกที
คลิปคนหมากัดคนเนี่ย
นี่ตัวเนี้ยเวลาเราใส่เข้าไปปั๊บเนี่ยเราจะล็อกตัวนี้ไว้ ล็อกเอาไว้ก่อนแต่มีแต่คืออะไรเนี่ยเราเก็บเข้าไปใช่ไหม มันไม่เก็บ
อืม
เนี่ยมันไม่เก็บ เพราะอะไรมันไม่เก็บหรือเปล่าผมปลดฟรีไว้อ่ามองที่วินนะไม่ต้องมองที่คน เนี่ย พอเราดึงใช่ไหม บางคนนะ ปลอเลยนะบางคนเนี่ยจะดึงให้ตึงอย่างนี้ ให้ตึงแบบนี้เลยนะ คุณดึงให้ตึงให้ตึงแบบนี้นะ
อืม
คุณผิดนะ
อืม
ผิดเพราะอะไรรู้ป่ะเบรกมันจะค้างอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดแล้วสปริงเบรกอะมันจะตาย ขาเบรกมันจะล็อกเพราะว่ามันอยู่มาสี่ห้าเดือนอย่างเงี้ยแล้วคุณมาใช้ทีนึงอะเบรกมันก็จะพังให้คุณปลดฟรี ปลดฟรีเนี่ยให้ดึงออกมาหย่อนๆอย่างนี้เห็นไหมดึงมาหย่อนๆแล้วคุณเก็บ ถ้ามันเก็บไม่เข้าคุณก็คุณก็ใส่ เกียร์ให้มันดึงหน่อย พอมันดึงตึงปั๊บคุณปลดมันไว้ฟรีเลย คุณปลดมันไว้ฟรีเนี่ยให้มันหย่อนนิดนึง หย่อนพอประมาณเห็นไหม
อืม
หย่อนพอประมาณเสร็จปั๊บคุณก็ล็อก หย่อนพอประมาณก่อนนะดูก่อนนะ อ่ะ หย่อนประมาณก็ล็อก อันนี้อันนี้อันนี้แน่นเกินไปแน่นเกินไปก็ปลดฟรีก่อนอ่ะปลดฟรีมันจะคลายนิดนึงเห็นไหม
อืม
เมื่อกี้เห็นไหมเออดูนะ เนี่ย เนี่ย
มันกัด
เนี่ยถ้าคุณล็อกไว้ใช่ไหม ล็อกไว้ปุ๊บเห็นไหมเดี๋ยวคุณดูนะเวลาผมปลดฟรีปุ๊บมันจะมันจะเครียดออกมานะเห็นไหมมันเครียดออกมาพอมันเครียดออกมาปั๊บเนี่ย สปริงมันก็อิสระ ใช่ไหมพออิสระเสร็จปั๊บเนี่ย หย่อนมา หย่อนไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้มันถึงกับสั่นมากอะแต่ว่าให้ตัวเนี้ยมันให้ตัวได้ให้เบรกไม่ติดอะพอเบรกไม่ติดเสร็จปั๊บคุณก็ล็อกไว้ เนี่ยล็อกไว้บางทีคนขาย winch เนี่ยเขาไม่ได้อธิบายคุณเรื่องนี้แล้วเบรกก็พังพอพังเสร็จปุ๊บคุณก็ไปโดนสี่ห้าพันค่าซ่อม แต่นี่ผมซ่อมเองทำเองก็ไม่เสียตังค์สักบาทเลยเสียค่าจระบีไปร้อยกว่าบาทแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อสวิตช์มาอีก ร้อยกว่าบาทแล้วก็เดินสายไฟ จบแล้วใช้ได้ Winch เซียงกงอ่ะไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกตัวและก็ไม่ใช่ว่ามันจะแย่ทุกตัว บางตัวเนี่ยเนี่ยผมจำไม่ได้จริงอันนี้จำไม่ได้จริงผมซื้อมากองนั้นรู้สึกจะ ห้าหมื่นมันได้ของเยอะนะมีคานด้วยมี winch ด้วยมีอะไรด้วยตัวนี้ผมเฉลี่ยอยู่ประมาณสี่ห้าพันบาทอะโดยประมาณนะ แล้วผมก็ซื้อเชือกมาอีกสองพันกว่าบาทได้ fairlead นี้ด้วย
อือฮึ
เชือกกับ fairlead นี่สองพันกว่าบาทรู้สึกจะประมาณสองพันแปดรีเลย์พันกว่าบาท แล้วผมก็มาต่อเองอะไรเองก็ใช้ได้ ก็แนะนำนะครับ ให้ใช้ winch ใหม่ แนะนำนะครับให้ใช้ winch ใหม่ winch ใหม่ยี่ห้อไหนดี ถ้าลูกค้า อยากรู้เนี่ย ผมรอให้เขาส่งมาให้ผมรีวิวก่อนใครส่งมาให้รีวิวเนี่ยเราจะ test จริงเลยลงไปในบ่อเลยบ่อลึกสามเมตรบ่อลึกห้าเมตรใช้เวลาขึ้นกี่วิใช้แบตเตอรี่ แบบไหนและขึ้นยังไง ใครส่งมาให้รีวิวเรารีวิวให้นะครับ แล้วเราก็จะบอกให้ลูกค้าเลยว่าแบรนด์นี้น่าใช้ แบรนด์นี้ไม่น่าใช้ เราจะบอกตรงๆเลย ใครมั่นใจว่าของตัวเองเจ๋งส่งมาเดี๋ยว test ให้ โอเคครับน้องวินขอบคุณครับสวัสดีครับเร็ว
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย